เล่นอะไรกันวะน่ะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายไปนานครับ เพิ่ง ไม่มีเวลาไปทำอะไรเลย เพราะไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ครับก็วันนี้ น้าพอดีน้าเขาอยากได้ผานครับ เพิ่งซื้อรถมือสองมา คันนี้เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ซื้อมาแสนหนึ่ง มือสองนะฮะ
เอาเลยแจ็คก็ไม่มี เอาเลยแจ็คก็ไม่มี
เดี๋ยวผมจะพาไปดูผานครับ ผานเพิ่งมาส่งฮะ พอดีอยากได้ผานมือสองครับ ผมก็เลยสั่ง เอ่อทาง เสี่ยเบียร์ครับ เสี่ยเบียร์เจริญยนต์นะครับ อยู่อำเภอหนองบัว เมื่อวานนี้ผมถามก็เลย เสี่ยเบียร์ก็เลยแนะนำไปที่อีกร้านหนึ่งนะฮะที่หนองบัว ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดเอ่อนครสวรรค์นะครับ ก็ เขาเพิ่งมาส่งตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วครับ วันนี้ รอถอดโรตารี่ ปั่นนาอยู่ ถอดยังไม่ได้ เอาให้เร็วให้เร็ว เขารออยู่ เสียงก็จะเคกๆรถมือสองครับ ดูจากสภาพแล้วนี่รอยเอามาเปลี่ยนเองครับ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ลูกหมาก เนี่ยฮะ รอยเอามาเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้แสนหนึ่งนะครับ สามสี่ เพิ่งไปซื้อมาแล้วก็ เอ่อ ก็ได้เนี่ย ได้ใบดันมานะครับ ได้ใบดันมาแล้วก็ที่ซื้อที่มาซื้อเพิ่มก็คือ เอ่อ เดี๋ยวบุกป่าแป๊บหนึ่งฮะ เบาเบา <laughs> นี่ฮะ ใบตัดฟางนะครับ ตัวตัดตอตัดตอ เอาไว้เอาหน่อ ตัดตอตัดหญ้าบนคะนานะครับ แต่ตัดได้เฉพาะอ่าอกกลาง เดี๋ยวรอถอดโรตารี่ตัวนี้แล้วก็ไปเอาผานนะครับ ผาน จากร้านอะไรเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองบัวฮะ พอดีไปยกมาสองชุด โอเคครับ เดี๋ยว ไปเจอกันที่ บ้านน้าอีกคนนึงนะครับ พอดีเขาเอาไปลงที่โน่นทีเดียวเลย สภาพมือสองก็อยู่ทรงนี้แหละครับ ไปเลย นี่อนาคต นี่จะไม่ออกมือสองครับ น้องเตยจะออกมือหนึ่งห้าสิบนี่ <laughs> ไปแล้วครับ เฮ้ย
เออพี่โย
ตีล้อมันตีล้อ มันไม่มีอะไรดึงอะ หาอะไรมัดไปดิ
กุญแจ
นี่ขุบซิ่งนี่ ขุบซิ่งในตำนานครับ
เอาไอ้โม่ใหญ่
อันนี้ ตัวนี้ลูกหกนิ้วนะครับ ลูกหกนิ้วใช้มากี่ปีแล้วอะ
สามปี
<laughs> นี่คือขูบสามปีอยู่ที่ไหนนะไอเขาเขาเรียกอะไรนะบรรพตอะ
หนองน้ำเขียว
หนองน้ำเขียว ตัวนี้ซื้อมาจากหนองน้ำเขียวแปดเท่าไหร่วะ ฮะ แปดพัน อันนี้เอามาแปลงขุบใหม่นะครับ ขุบตัวนี้จะปรับหน้าปรับหลังได้ เอามาสร้างใหม่ครับ เอ้ยแปลงแปลงถาด แปลงถาดปรับหน้าปรับหลัง ตัวนี้นะฮะ อันนี้เอามาปรับเอามาแปลงกันเองครับ เพราะว่าปกติจะออกถาดจะออกสไตล์ช่างโลมนะครับ คล้ายๆของช่างโลม คราวนี้มันผุก็เลย เอ่อชุดชุดตัวลูกนี้ยังใช้ได้อยู่แต่เดี๋ยว ถาดพังก็เลย ทำถาดซิ่งซะเลยครับ บินดีครับบินดี ไป รถมันขับหนักก็อย่างนี้เลยเนี่ย <laughs> ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เอ่อผานครับ ไปดูผานว่าเป็นยังไง ผานมือสองนะครับไปซื้อผานมือสองกันมา อึ๊บไป มาถึงก็ลงไปแล้วครับตัวหนึ่งครับ
ไปไปเอาขาไปลอย โดนไหลผ่านมือ
อันนี้เป็น ผานมือสองฮะผานหกครับ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ารุ่นไหนของอะไรนะฮะ ของอะไรนะเผือก ของอะไร เขาเรียกว่าอะไรอะรุ่นอะ แอล ซี เอส เป็นผานหกนะฮะ ร้านอะไรนะครับพี่ เอส อาร์ อะไรแทรกเตอร์อยู่อำเภอหนองบัวนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เมื่อวานครับ เมื่อวานเนี่ยน้าน้าเขาถามหาครับ พอดีว่าจะเอาพร้อมกันเลยสองตัว ถามหาของมือสองราคาเบาๆครับ ก็ ผมก็พอจะรู้ที่ครับ ก็ถ้ามีพวกพวกผมก็แนะนำให้ได้ครับ ตัวนี้ เอส อาร์ ไลท์แทรกเตอร์นะฮะ อยู่อำเภอหนองบัวครับ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ มาส่งถึงที่ครับ ค่าส่งก็ไม่แพงนะฮะ ราคาเบาๆครับ ไอ้ตัวนี้เป็นผานติดเฉพาะรุ่นใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เฉพาะรุ่นตัวนี้ก็ที่ที่เอามาลงนี่เป็นใส่รถจำกัดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ กี่แรง
ไม่ไม่เกินสี่สิบแรงม้า
ไม่เกินสี่สิบ เป็นเป็นเป็นคูโบต้าเนาะ
คูโบต้า
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวแวะตรงที่บ้านที่เข้าไปที่เขาจะตัง
นี่ มาเก็บเงินปลายทางครับ นับนับในกระเป๋าก่อน ทีแรกวันนี้ผมว่าจะไปด้วยนะ แต่ผมไม่มีเวลาครับ ไม่ว่างฮะ ก็เลยเอาไว้มาดูตอนมาส่งแล้วกัน ก็เดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อนะครับ เป็นเป็นผานมือสอง เห็นว่ามีรถไถด้วย เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ใต้ล่างคลิปเลยฮะ อยู่ในคลิปเลยครับ ก็ราคาก็พอมาพอไปก็ตกลงกันได้โอเคครับ เอส อาร์ อะไรแท็กเตอร์ อ่า ลงเรียบร้อยครับ <laughs> ครับผมครับ เจ้าของส่งเองใช่ไหมครับพี่
ส่งเองครับ
อ่า เจ้าของส่งเอง โอเคครับผม ไปครับ เรียบร้อยฮะ พอสาวลอก สาวลอกส่งเรียบร้อยก็กลับกันฮะ เดินทางกลับแล้วฮะ อยู่แค่อำเภอหนองบัวมาเก้าเลี้ยวก็ไม่ไกลครับ ไม่รู้อะ มาปุ๊บผมก็โปรโมทให้แล้วฮะ ช่อง YouTube เอกลันกรทักแอนฟาร์มฮะ จัดให้ครับ <coughs> มาเลย ใส่เลย ไม่ต้องเบรกก็ได้นะ ถ้าไม่เบรกก็นี่ครับ บ่อปลาครับ <laughs> ครับเดี๋ยวมาดูสภาพกันนะฮะ ตัวนี้จะสีสีซีดกว่า ผานติดสนิมกว่า แต่ตัวนี้ดูเหมือนว่าจะเพิ่งจะเพิ่ง
ถอยมาเลยยกไปหน่อยยกไปหน่อยยกยกแขนไปเข้ามา
เพิ่งละจากการใช้งานนะครับเพราะว่าตัวนี้
มาถอยมา
เหมือนจะ
มาถอยมาถอยมาหน่อยเองโอ้ยแรงไป
ละมานานแล้วนะครับ
เอโอเค
แต่ตัวนี้ผานยังยังเงาอยู่นะฮะตัวตัวผานยังเงาอยู่
เออเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยว
โอ้ไม่อยากกระดูกเกียร์มันน่ะ
เออเอาเอาเอา
ทุกอย่างคือมือสองหมดนะครับรถก็มือสอง
เอา
รถนี้ซื้อรถบ้านมานะฮะไม่ได้ซื้อรถเต็นท์ไม่ได้ซื้อรถตามร้านนะฮะ
เอาเนี่ยมาดิ
นี่คือเจ้าของเจ้าของเดิมเขา
หลังเล็กอ่ะ
ก็ใช้งาน เขามีนาหลายไร่ครับ
ได้
สามสี่ไม่พอแรงครับเขาเลยไปออกคันใหม่ก็เลยคันนี้จอดอยู่บ้านไม่ได้ใช้ก็เลยขายครับประกาศขาย
โอ้ใส่
ขายอยู่ตามบ้านครับ ขายอยู่ที่แสนหนึ่งครับ ก็ได้โรตารี่มา อันนี้ มาซื้อ ผันผานมือสอง ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรผมไม่รู้ครับผมไม่เคยมีรถอ๋อ
ไอ้นี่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  บี เอ็ม ที
อย่า
บี เอ็มที
นี่ไอตัวนี้มันเดินตาม <laughs> ผมเดินมากไม่ได้ครับ มันตามผมอะ
พอแล้วมั้งเข้าแล้วนะ
พอพอพอ
<laughs> อะไรเนี่ย แอล ซี เอส
ยกเลยกระจายยกเลย
ไอเอาเหล็กออกดิ
ก็เดี๋ยวยกขึ้นนิดนึงอ่าอ่าดึงขึ้น
ดึงออก
อ่า
โอ้ย
ตัวนี้จะค่อนข้างใหม่นะฮะ สภาพ
โอ้
ใหม่หรือทำสีใหม่
มาไอ
ฮะ
โอเค
ได้ทำสีป่ะ
ไม่ได้ทำ ตั้งโซ่
อ๋อ
ต้องตั้งโซ่ไม่ได้ทำสีกูตัว
สีคู่ตัวเลย
เออ
ราคา
สองหมื่นเจ็ด ห้าร้อย
มือสอง
ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่
สอง
อันอันนี้หมื่น
หมื่นแปดห้าร้อย
เออหมื่นแปดห้าร้อย
อันนี้หมื่นแปดห้าร้อย
นี่สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเอาทำไมสองหมื่นสาม
อันนี้มันลูกใหญ่กว่าไง ผานใหญ่กว่า
อ๋อลูกใหญ่
อ่าผานใหญ่ใส่สี่สิบแรง
ใส่สี่สิบ
จะนั่นเนี่ยสามสิบสี่
อ๋อครับผม ตัวนู้นสองหมื่นกว่าครับ
อันนี้สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
ผานใหญ่กว่านะครับตัวนี้ใส่กับสี่สิบแรง แล้วก็อันนี้หมื่นหมื่นแปดกว่ากว่า
หมื่นแปดห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นแปดห้าร้อยใส่กับสามสี่ครับ ตามรุ่นครับ ก็เดี๋ยวถ้าสนใจก็ ไปดูกันได้ครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ครับ ติดต่อไปเลยฮะ อันนี้ไม่มีค่าโฆษณานะครับ ผมทำคลิปให้ไม่มีปัญหาครับ
ไปเปล่า ออกโอ้โหไปแล้วไปแล้วเก็บโซ่ใหม่มันก็ลงโซ่ใหม่มันพอพอพอ
เดี๋ยว ยกออกได้ปะวะ
อ่ะโอเคครับผม
พอไปงั้นก่อนแล้ว ไว้ก็ไปตั้งบ้านตั้งบ้าน
ก็เดี๋ยว ให้จันโยขับกลับบ้านครับเสร็จแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะช่อง YouTube เอกลันกรทักแอนฟาร์มครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนครับ
ตั้งบ้านตั้งบ้าน
สวัสดีครับ ไปแล้วไปเลยไปนานเลย <laughs> แน่จริงเปล่า <laughs>